เดี๋ยว หนูมาถ่ายนี่
ถ่ายแล้วถ่าย
เอ้าไม่ตอนมอบ
ถ่ายวิดีโอนะ
อันนี้มันถ่ายวิดีโอแล้ว
เอาถ่ายรูปด้วย
ไม่ต้องถ่ายรูปเอาถ่ายวิดีโอเลย
เดี๋ยวก็ถ่ายก่อน
ฮะ
ก็ถ่าย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณพ่อแสงคำนนนั้นท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2485 ณ บ้านโคกขามเรียน ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยท่านเป็นบุตรของคุณพ่อเปิ้ลกับคุณแม่วงคำนน ซึ่งมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 9 คนดังนี้ ลำดับที่ 1 นายปิ่นคำนน ลำดับที่ 2 นางแปลงคำนน ลำดับที่ 3 นายแสงคำนนผู้วายชน ลำดับที่ 4 นายยกคำนนเสียชีวิตแล้ว ลำดับที่ 5 นางกบคำนนเสียชีวิตแล้ว ลำดับที่ 6 นางอักคำนน ลำดับที่ 7 นายหนูหลักคำนน ลำดับที่ 8 นางเนิดดีดวงพันธ์ และลำดับที่ 9 นายเนยคำนน สำหรับการศึกษานั้นคุณพ่อแสงคำนน ท่านได้จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็นหลักสูตรการศึกษาที่สูงสุดในขณะนั้น หลังจากจบการศึกษาแล้วคุณพ่อแสงคำนน ได้ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียรช่วยเหลือครอบครัวตามอัตภาพจนได้พบรักและแต่งงานกับ คุณแม่มาคำนนแล้วมีบุตรธิดาด้วยกันจำนวน 5 คนดังนี้ ลำดับที่ 1 นายบุญมีคำนน ลำดับที่ 2 นายคำดี คำนน ลำดับที่ 3 นางสาวสมคำนน ลำดับที่ 4 นายประเสริฐคำนนและลำดับที่ 5 นางสาวณัฐพรคำนน หลังจากแต่งงานแล้วคุณพ่อแสงกับคุณแม่มาคำนนนะครับ ก็ได้ประกอบ สัมมาอาชีพก็คือการทำไร่ไถนานะครับด้วยความขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้ ช่วยเหลือครอบครัวญาติมิตรและสังคมด้วยน้ำใจเอื้อเฟื้อ ผมและในโอกาสนี้นะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับ พระครูสุทธิโชติธรรมนะครับ เจ้าวาดวัดโนนสะอาดบ้านโคกขามเรียง ขอกราบนิมนต์ครับ
งานกัน ตีนแข็งกันเนาะ
อันยศลาภหาไปไม่ได้แน่ เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไป ผมในโอกาสนี้นะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับ พระอาจารย์ไกรทองกิติพัทโทนะครับ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลชุดพิเศษขอกราบนิมนต์ครับ ผมอโหสิกรรมทำล่วงเกินซึ่งบาปโทษโกรธและโกรธเกลียดกันพันสะสาง มีกุศลผลบุญทุนนำทาง นายเจียมทารปัดครับจากโคกขามเรียน นายนุนภูมิลาครับ นายเนยคำนนนะครับญาติจากคำพึ่ง นายสลาดีดวงพันธ์นะครับญาติจากบ้านโพนสว่าง นางพรกนกสมประสงค์นะครับจากโคกขามเรียน นางคำใบดีดวงพันธ์ครับ นายสมศรีดีดวงพันธ์ญาติจากบ้านหนองแคน นายจรดีดวงพันธ์ครับญาติจากบ้านโคกขามเรียน นายทองสุขแก้วดีครับ และ นายวรพลคำนนท์นะครับนักการภารโรงโรงเรียนดงเย็นวิทยาคมนะครับเป็นชุดที่3นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ กับผมชุดต่อไปนะครับ นายสมหมายโสภารุณนะครับจากโคกขามเรียน นายทักษิณพาลึกครับจากโคกขามเรียน นายการคำนนนะครับญาติจากนาสองเหมือง นายไหมคำนนนะครับจากบ้านนาสองเหมือง นายคายคำนนนะครับญาติจากบ้านนาสองเหมือง นายวินิตศรีสุขครับจากบ้านโคกขามเรียน นายสำราญรัตยานะครับจากบ้านโคกขามเรียน นายสายันคำนนนะครับญาติจากบ้านหนองสามสี คุณแม่ดวงคำนนครับจากโคกขามเรียน นายเชื่อมนะครับคำนนจากโคกขามเรียน นายสุขสำราญภูมิลาครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลผึ่งแดด นายวินิตคำนนครับ นายเลิงคนยืน นายบุญชรภูมิลานะครับจากบ้านโคกขามเรียน และคุณปู่สงคำนนนะครับญาติจากบ้านภูทอง สุดท้ายนะครับนายสุขสวัสดิ์ดีดวงพันธ์นะครับจากบ้านสามขัว ครับผมชุดนี้เมื่อวานเสร็จแล้วก็กลับเข้าประจำที่นั่งได้นะครับ รอชุดสุดท้ายนะครับก็คือชุดลำดับต่อไปนะครับรอพระคุณเจ้าก่อนนะครับ ครับผมชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้นะครับขอให้รอพระคุณเจ้าก่อนนะครับ ประกอบด้วยนะครับหนึ่งนายเสียวคำนนนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นายจันคำนนครับผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นายประเวศชมบุญนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นางยานิสาน้องแคนครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นายสมพรแก้วดีครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกขามเรียน นายดอนคำพีระโสมนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกขามเรียน นายสุพันธ์เหล่าเมืองครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกขามเรียน นายยืนดีดวงพันธ์ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านนาจาร นายอ่างดีดวงพันธ์ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแคน นายสองคำนนท์ครับ
อืม
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกนะครับ
ยัง
นายคูณดีดวงพันธ์ครับ
ยัง
อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเย็น
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวให้เอาตัวนี้มอบมาแล้วก่อน
นางวารีคำนุนครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นางมลิวรรณสุพรครับอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายทองคูณสวัสดีครับ อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายจันหอมดีดวงพันธ์นะครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายเสยรุ่งโรจน์นะครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายสุริยนต์ภูอารามนะครับอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำใหญ่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นายชายดีดวงพันธ์ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนสว่าง นาย ประกอบมีธรรมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกขามเรียน นายจำเริญคำนนท์ครับอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นายบัณฑิตเที่ยงโยธาครับอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นายโฮมดีดวงพันธ์นะครับอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นและ นายอุทินจันทโสมครับอดีตนายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นขอกราบเรียนเชิญครับ ครับผมแล้วก็เหลือ ผ้าบังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญญาตินะครับ โดยตัวแทนญาติก็คือนายสมพงษ์คำนนท์นะครับ เชิญขึ้นวางผ้านะครับ
ย่ำยังไง
เอากูได้มึงเนี่ย
ฮะ
กา
ไปผมเต้ออกของ โอ้ตัวมอบแล้วเนาะ
ว่าเรื่องได้
เหาะ
ว่ามึงเรื่องกู
โอ้ย
ขึ้นไปตามเดิมนะครับชุดสุดท้ายนะ
แต่ไม่ใช่กูอะ
บ่
แนว
เออถ่ายเอาทีหลังก็ได้
ว่าผ่าหม้อยังเลยบอกว่า
ครับผมในโอกาสนี้นะครับ
มัน ไอเนี่ยบ่ทันนะ
ได้ที่หนัง
ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับจำนวน10
ว่าบ่ได้เลย
รูปนะครับเหลือประธานสงฆ์ไว้2 รูป องค์พิจารณาภาพบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
ซื้อเล่นซื้อว่า กูก็บอกไปแล้วจำ อะตอม อะตอม นี่จื้อปติ ต้นนั้นเขา ซื้อกูซื้อว่า
นายเจียมทารปัตครับจากโคกขามเรียน นายนุนภูมิลาครับ นายเนยคำนนนะครับญาติจากคำพึ่ง นายสลาดีดวงพันธ์นะครับญาติจากบ้านโพนสว่าง นางพรกนกสมประสงค์นะครับจากโคกขามเรียน นางคำใบดีดวงพันธ์ครับ นายสมศรีดีดวงพันธ์ญาติจากบ้านหนองแคน นายจรดีดวงพันธ์ครับญาติจากบ้านโคกขามเรียน นายทองสุขแก้วดีครับ และ นายวรพลคำนนท์นะครับนักการภารโรงโรงเรียนดงเย็นวิทยาคมนะครับเป็นชุดที่3นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ กับผมชุดต่อไปนะครับ นายสมหมายโสภารุณนะครับจากโคกขามเรียน นายทักษิณพาลึกครับจากโคกขามเรียน นายการคำนนนะครับญาติจากนาสองเหมือง นายไหมคำนนนะครับจากบ้านนาสองเหมือง นายคายคำนนนะครับญาติจากบ้านนาสองเหมือง นายวินิตศรีสุขครับจากบ้านโคกขามเรียน นายสำราญรัตยานะครับจากบ้านโคกขามเรียน นายสายันคำนนนะครับญาติจากบ้านหนองสามสี คุณแม่ดวงคำนนครับจากโคกขามเรียน นายเชื่อมนะครับคำนนจากโคกขามเรียน นายสุขสำราญภูมิลาครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลผึ่งแดด นายวินิตคำนนครับ นายเลิงคนยืน นายบุญชรภูมิลานะครับจากบ้านโคกขามเรียน และคุณปู่สงคำนนนะครับญาติจากบ้านภูทอง สุดท้ายนะครับนายสุขสวัสดิ์ดีดวงพันธ์นะครับจากบ้านสามขัว ครับผมชุดนี้เมื่อวานเสร็จแล้วก็กลับเข้าประจำที่นั่งได้นะครับ รอชุดสุดท้ายนะครับก็คือชุดลำดับต่อไปนะครับรอพระคุณเจ้าก่อนนะครับ ครับผมชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้นะครับขอให้รอพระคุณเจ้าก่อนนะครับ ประกอบด้วยนะครับหนึ่งนายเสียวคำนนนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นายจันคำนนครับผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นายประเวศชมบุญนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นางยานิสาน้องแคนครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านภูทอง นายสมพรแก้วดีครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกขามเรียน นายดอนคำพีระโสมนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกขามเรียน นายสุพันธ์เหล่าเมืองครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกขามเรียน นายยืนดีดวงพันธ์ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านนาจาร นายอ่างดีดวงพันธ์ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแคน นายสองคำนนครับ
อืม
มึ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนา
งเงียบไปด้วย
ยัง
กอก
นะมึงก็ทำ
นายคูณดีดวงพันธ์ครับ
ยัง
อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเย็น
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวให้เอาตัวนี้หมอก่อนแล้วก่อน
นางวารีคำนุนครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นางมณิวันสุพรครับอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายทองคูณสวัสดีครับ อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายจันหอมมีดวงพันธ์นะครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายเสยรุ่งโรจน์นะครับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็น นายสุริยนต์ภูอารามนะครับอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำใหญ่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นายชายดีดวงพันธ์ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนสว่าง นาย ประกอบมีธรรมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกขามเรียน นายจำเริญคำนนท์ครับอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นายบัณฑิตเที่ยงโยธาครับอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นายโฮมดีดวงพันธ์นะครับอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นและ นายอุทินจันทโสมครับอดีตนายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นขอกราบเรียนเชิญครับ ครับผมแล้วก็เหลือ ผ้าบังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญญาตินะครับ โดยตัวแทนญาติก็คือนายสมพงษ์คำนนท์นะครับ เชิญขึ้นวางผ้านะครับ นะครับ ยืนรอฐานด้วยนะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่จับด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเคนะครับ สำหรับชุดต่อไปนะแม่ขาวนะครับพร้อมกับลูกสาวลูกชายนะพร้อมกันเลยนะครับ แม่ขาวให้คนยืนสูงนิดหน่อยนะครับ
อ่ะ คือ
ครับผมเรียบร้อยนะครับชุดต่อไปนะครับ
ได้หรอ
ครับผมเรียบร้อย เจ้าหน้าที่จัดชุดต่อไปนะครับ
อืม
ว่างไห่นะครับแม่ขาวเลยครับ นะครับระหว่างรอนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง การแพร่ระบาดนะครับของเชื้อโควิด -19 นะครับมันไก่เข้ามาแล้วนะครับก็ขอ ประชาสัมพันธ์นะครับทุกท่านนะครับให้ระมัดระวังตัวนะครับพก หน้ากากอนามัยและก็เจลล้างมือนะครับไปใส่มาใส่กัน ติดตัวไว้ตลอดนะครับ
นะ
ผมล่าสุดนี่อำเภอไทยเจริญนะครับพบอีกหนึ่งรายนะครับ
อ่ะ จับกล้องเลย เพื่อเอาวางไว้
ไก่เฮ้านี่เองนะครับบ่ไก่นะครับ
ทำไมเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่จะไปถ่ายรูป
นะครับ ญาตินั่งพื้นเลยนะครับแม่ขาวขึ้นทึ่ง ครับผมชุดเดียวไปเลยนะครับ